สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Sakana San เรากลับมาที่ตู้นี้กันทำไม เพราะว่ามีคำถามเข้ามาหลายข้อมากเลยนะครับ ว่ายาฆ่าตะไคร่ Azoo Algae Away นะครับ มีผลอะไรกับสัตว์น้ำต้นไม้หรือว่าอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ดูนะครับ หลังจากตู้นี้ที่ใช้ยากำจัดตะไคร่ Azoo Algae Away ไปแล้วนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาให้พบกับเรื่องสุดช็อกเรื่องหนึ่งด้วย โอเคนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากใช้ยามาเป็นเดือนแล้วนะครับ น่าจะได้แล้วนะ ก็ต้นไม้ในตู้ก็ปกติดีนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยก็เติบโตสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน ขอถอดออกจากขาตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ โลทาร่าพิงค์นะครับ โตจนเต็มแล้วนะครับ มอสก็เจริญเติบโตอย่างดีนะครับ โลทาร่าพิงค์โทนีน่าก็ขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วนะครับ แล้วก็โพลีโกนัมก็เช่นกันนะครับ สูงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องตัดแล้ว มอสก็ปกตินะครับ อนูเบียสใบด่างปกตินะครับ เฮเลนไทออเรนทัลิสก็โตมหาศาลมากตอนนี้ บูเซฟปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่ว่ามอสมันเริ่มโตดีขึ้นมาแล้ว มันเริ่มจะคุมบูเซฟแล้ว นี่ให้ดูบัวก็งอกกลับมานะครับ ความจริงตอนแรกที่ใส่ยามันไม่มีบัวนะ เพราะว่ามันโดนบังแสงไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว แล้วอยู่ดีมันกลับขึ้นมาใหม่ นี่ก็ด้านข้างตู้นะครับ ต้นไม้ก็แน่นหมดแล้ว ปลาก็ปกติ อยู่ดีกินดีนะ ไม่มีปัญหาอะไร เฟิร์นก็ปกติ คือต้นไม้มันสมบูรณ์จนมันแน่นหมดแล้วอะคือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยอะ ใส่ปุ๋ยเหล็กก็ไม่ใส่ ปุ๋ยธรรมดาอะไรก็ไม่ได้ใส่ แต่ว่าต้นไม้แดงเพราะว่าตอนนั้นเราใส่คาร์บอนน้ำไปช่วยเขาด้วยนะครับ ตะไคร่ไม่มีแล้วตู้แบบสมบูรณ์มากตอนนี้ ปลาก็ ปกตินี้นะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย คือมันรกแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะต้องรื้อแล้วล่ะ ก็อย่างที่ให้ดูนะครับว่ายาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามีคำถามพวกนี้เข้ามาเยอะมากเลย ก็เลย เอามาให้ดูอีกรอบกันเลยดีกว่า ชัวร์ๆว่าไม่มีปัญหานะ ใส่ตามโดสก็ไม่มีปัญหานะ อันนี้ผมใส่เกินมานิดนึงด้วย ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็วันนี้เรื่องสุดช็อกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ สงสัยจะได้รื้อตู้แล้วล่ะ ของแท้แล้วล่ะ คือตู้ใบนี้ มันหลายปีแล้วนะครับ เห็นดูดิ น้ำมันลงไปถึงเกือบข้างกระจกข้างล่างแล้ว คือตู้นี้มีคนให้มานะครับ เป็นตู้ ไม่ใช่ตู้ที่ร้านทำนะครับ ก็เลยเอามาใช้ต่อ เพราะว่าเป็นกระจก คริสตัลเคลียร์นะครับ หรือ LED นะครับ ก็หลายปีแล้ว คือตู้ทุกยี่ห้อนะครับ มันมีอายุการใช้งานของมันนะครับ ก็ ควรระวังนะครับ มันสังเกตวางตู้ให้ได้ระดับน้ำนะครับ แล้วตู้มันจะใช้งานได้นาน อันนี้ก็หลายปีแล้วเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวคงจะต้องรื้อมา ประกอบใหม่นะครับ อันนี้ เสียว คือถ้าเราเห็นขนาดนี้แล้วอ่ะเราควรรื้อตู้เปลี่ยนตู้หรือว่าย้ายตู้ได้แล้ว แต่มันก็นานนะกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็จำไม่ได้แล้วว่ากี่ปีเหมือนกัน แต่ว่าก็นานนานอยู่พอสมควร นั่นแหละ เรื่องสุดช็อกคือเราต้องรื้อแล้วล่ะ คือตอนแรกคิดว่ารื้อตัดต้นไม้อะไรเงี้ยก็พอแต่คราวนี้คือแบบว่าเฮ้ยเราต้องรื้อทิ้งทั้งตู้เลย แล้วเอาตู้ไปประกอบใหม่หรือไม่ก็เอาไปทิ้งอะไรเงี้ยแต่ว่า คิดว่าน่าจะประกอบใหม่ขึ้นมายิงกาวใหม่เพราะว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะครับกระจกทั่วไปไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่ากาวเขาอาจจะเสื่อมอายุอะไรเงี้ย คือ นะฮะ ก็ต้องระวังนะครับไม่ว่าจะยี่ห้อถูกแพงอะไรของไทยของนอกมันก็มีโอกาสได้เหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าเราก็วางตู้ ให้ได้ระดับน้ำนะครับตั้งระดับที่ดีตรงกันทุกด้านแล้วเราก็จะใช้เขาได้อย่างยาวนานนะครับ ก็ถ้ามันหลายๆปีแล้วก็หมั่นสังเกตแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าของเพื่อนผมที่เป็นอันไซส์เดียววันเนี้ย ก็เอามาให้ซ่อมเหมือนกันเพราะว่าบานหน้ากระเด็นออกมา คล้ายๆอย่างนี้แหละ ก็ระวังด้วยนะครับถ้ามันหลายปีแล้วอะประมาณเกิน5ปีเกินอะไรอย่างเงี้ย สังเกตหน่อยละกัน นะครับ เพราะตู้ไม่มีคานมันจะ อายุการใช้งานน้อยกว่าตู้มีคานนะครับ ก็หมั่นสังเกต กันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านแล้วก็สิ่งมีชีวิตในตู้นะครับ ก็วันนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็อย่างที่ให้ชมไปแล้วว่าเฮ้ย ยาฆ่าตะไคร่เอซูมันไม่มีผลอะไรนะ มันมีผลกระทบน้อยมากเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะครับหรือว่าตัวเดิมของเขาเอง ก็มีผลกระทบมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่อันนี้ตัวใหม่มาเฮ้ยกับผลกระทบน้อยมากและแถม ต้นไม้ยังสมบูรณ์ขึ้นด้วยเพราะว่าไอ้ มันจะทำให้น้ำ ออกแนวกระด้างกระด้างนิดนึงอะไรเงี้ยครับเพิ่มแร่ธาตุให้นิดนึง มันก็เลยต้นไม้มันก็เลยโตด้วยเหมือนกันนะครับแต่ตะไคร่มันก็ตายไปแล้วหมดแล้ว เนี่ยตู้ขาวสะอาดเกลี้ยงเลย แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวคงจะต้องรื้อตู้อันนี้แล้วล่ะครับ แล้วก็อาจจะมา set up ใหม่แล้วก็ถ่ายให้ชมกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ